สวัสดีค่ะ ผู้แทนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงใหม่จำกัดทุกท่าน อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงใหม่จำกัด ได้นำเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์จากคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.มาใช้ค่ะ ซึ่งมีความน่าเชื่อถือ และเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายค่ะว่า มีความเที่ยงตรงและโปร่งใส และเพื่อให้ผู้แทนสมาชิกทุกท่าน มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเครื่องลงคะแนนอย่างถูกต้อง เราไปดูขั้นตอนการลงคะแนน ด้วยเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์กันเลยค่ะ
สำหรับคุณสมบัติของผู้ตรวจสอบกิจการตามระเบียบสหกรณ์ว่าด้วยการเลือกตั้งผู้ตรวจสอบกิจการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ ข้อ แปด วงเล็บ หนึ่ง เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติตามข้อ ห้า และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อ หก มีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี ด้านการเงิน การบัญชี การบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์ และผ่านการอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบกิจการ จากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ หรือหน่วยงานอื่นที่ได้รับการรับรองหลักสูตร จากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ข้อ แปด วงเล็บ สอง เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติตามข้อ ห้า และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อ หก และผ่านการอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบกิจการ จากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ หรือหน่วยงานอื่นที่ได้รับการรับรองหลักสูตร จากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์
ขั้นตอนแรกคือการตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งประกาศไว้บริเวณหน้าจุดลงคะแนนเลือกตั้ง เมื่อตรวจสอบว่ามีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว ให้แสดงเอกสารเพื่อระบุตัวตน ให้กับเจ้าหน้าที่ประจำจุดลงทะเบียนเลือกตั้ง โดยเอกสารที่ใช้ยืนยันได้แก่ บัตรประชาชน บัตรประจำตัวข้าราชการ หรือใบขับขี่รถยนต์ ที่สำคัญ บัตรต่างๆต้องเป็นตัวจริง และยังไม่หมดอายุเท่านั้นค่ะ
จากนั้นทำการลงทะเบียนต่อหน้าเจ้าหน้าที่ประจำจุดลงทะเบียนเลือกตั้ง
เมื่อยืนยันสิทธิ์แล้ว ผู้แทนสมาชิกจะได้รับบัตรสีฟ้าสำหรับใช้ในการเลือกตั้ง
จากนั้นเดินเข้าคูหาเลือกตั้ง ยื่นบัตรสีให้เจ้าหน้าที่ประจำคูหา และเดินต่อไปที่จุดลงคะแนนเครื่องที่หนึ่ง
สังเกตสัญญาณไฟข้างบน เมื่อเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณไฟสีเขียว
เชิญลงคะแนนค่ะ
จึงเริ่มลงคะแนน สำหรับการลงคะแนน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถเลือกลงคะแนนได้เพียงหนึ่งหมายเลขเท่านั้น และไม่สามารถกดเกินจำนวนที่กำหนดได้ โดยหมายเลขที่ได้กดเลือกแล้ว จะแสดงไฟกระพริบ ให้ผู้ลงคะแนนตรวจสอบความถูกต้อง เมื่อมั่นใจแล้ว จึงกดปุ่มยืนยันการลงคะแนน หากกดหมายเลขผิด หรือเปลี่ยนใจ ให้กดปุ่มยกเลิก หมายเลขที่ได้เลือกไว้แล้ว จะถูกยกเลิก ให้กดหมายเลขใหม่อีกครั้ง เมื่อเลือกอีกครั้งแล้ว จึงกดปุ่มยืนยันการลงคะแนน ในกรณีไม่ประสงค์จะลงคะแนน ให้กดปุ่มไม่ประสงค์ลงคะแนน และกดปุ่มยืนยันการลงคะแนนค่ะ
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว เชิญออกจากคูหาได้แล้วค่ะ
เมื่อกดปุ่มยืนยันแล้ว ถือเป็นการสิ้นสุดการลงคะแนน การเลือกตั้งผู้ตรวจสอบกิจการ ตามระเบียบข้อ แปด วงเล็บหนึ่ง จากนั้นเดินต่อไปที่จุดลงคะแนนเครื่องที่สอง
สังเกตสัญญาณไฟข้างบน เมื่อเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณไฟสีเขียว
เชิญลงคะแนนค่ะ
จึงเริ่มลงคะแนน
สำหรับการลงคะแนนเครื่องที่สอง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เลือกลงคะแนนได้ไม่เกิน สี่ หมายเลขในครั้งเดียว และไม่สามารถกดเกินจำนวนที่กำหนดได้ โดยหมายเลขที่ได้กดเลือกแล้ว จะแสดงไฟกระพริบ ผู้ลงคะแนนตรวจสอบความถูกต้อง เมื่อมั่นใจแล้ว ให้กดปุ่มยืนยันการลงคะแนน หากกดหมายเลขผิด หรือเปลี่ยนใจ ให้กดปุ่มยกเลิก หมายเลขที่ได้เลือกไว้แล้ว จะถูกยกเลิก ให้กดหมายเลขใหม่อีกครั้ง เมื่อเลือกอีกครั้งแล้ว จึงกดปุ่มยืนยันการลงคะแนน ในกรณีไม่ประสงค์จะลงคะแนน ให้กดปุ่มไม่ประสงค์ลงคะแนน และกดปุ่มยืนยันการลงคะแนนค่ะ
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว เชิญออกจากคูหาได้แล้วค่ะ
เมื่อกดปุ่มยืนยันแล้ว ถือเป็นการสิ้นสุดการลงคะแนน ท่านจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นผู้แทนสมาชิกทุกท่านควรเตรียมความพร้อมก่อนการลงคะแนนค่ะ และหากมีข้อสงสัยหรือคำถาม ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องค่ะ เมื่อลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมรับเอกสารการประชุมใหญ่สามัญประจำปีและอาหารว่าง ตรงบริเวณจุดรับเอกสารและอาหารว่างค่ะ และทั้งหมดนี้คือการลงคะแนนด้วยเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะคะ มาช่วยกันทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงใหม่จำกัด เป็นสหกรณ์ชั้นนำระดับประเทศที่มั่นคงด้วยหลักธรรมาภิบาล บริการด้วยเทคโนโลยี สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปค่ะ